สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีข่าวร้อนๆ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความสงบตามแนวชายแดน วันนี้ 22 สิงหาคม กองทัพบกของไทยเราได้จัดทัวร์พิเศษครับ พาคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว หรือคณะทูตทหารจากประเทศอาเซียน ไปดูงานกันถึงแนวชายแดนที่จังหวัดสระแก้วเลยทีเดียว เป้าหมายหลักก็คือการพาไปดูการปฏิบัติจริงของทหารไทย ตามข้อตกลงหยุดยิงที่มีขึ้นในพื้นที่ครับ คณะทูตทหารได้เข้าไปสังเกตการณ์ที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง เพื่อดูว่าสถานการณ์จริงเป็นยังไง ไม่แค่นั้นครับ ยังได้พูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่โดยตรง เพื่อรับฟังข้อมูลและผลกระทบต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริง นี่ถือเป็นการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานแบบตรงไปตรงมา ก่อนที่คณะทูตทหารจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปรายงานต่อผู้บังคับบัญชาในประเทศของตนเองครับ การกระทำแบบนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใส และความตั้งใจจริงของกองทัพบกไทย ในการแก้ปัญหาตามแนวชายแดน รวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรา คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆ อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ